สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ 3K NP ยนตกิจสาขาสามโคกปทุมนะคะ วันนี้ก็จะมีรถตู้สวยๆ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะ เราจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆ อย่างนี้ให้ชมกันทุกวันเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปสวยๆที่ตีจะอัปเดตให้ชมกันค่ะ มีทั้งรถตู้ที่แบบแต่ง VIP หรือว่าเดิมๆฟรีดาวน์นะคะหรือราคาเบาๆเราก็มีให้นะคะ ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วย คันที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter เครื่อง 3,000 ปี 2015 สีเทา เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านนอกกันก่อนนะคะ ให้ดู แผง ห้องเครื่องด้านหน้ากันก่อนนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่มีสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ให้ชมกันแบบช้าๆชัดๆเลยค่ะ รอยสีนะคะ ที่แต้มจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ แผงกระโปรงนะคะ เดิมๆค่ะ สภาพสวยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาชมด้านในค่ะ เราใส่ผ้าม่านรอบคันแล้วนะคะผ้าม่านรอบคัน ห้องเครื่อง ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เครื่องก็สมบูรณ์มากค่ะ ลูกค้าสามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราจะให้ดูอย่างละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวขอปิด ด้านบนนะคะ จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานของตัวรถทั้งหมดนะคะ พร้อมกับ ตัวควบคุมอุณหภูมิหรือระบบแอร์นะคะ อยู่ด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็มีหิ้งวางของด้วยค่ะ ด้านบนนะคะ สามารถวางของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ เครื่องเสียงนะคะ เราลงเป็นจอ Android นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi นะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นคอนโซลมีไฟนะคะ คอนโซลมีไฟสามารถนั่งได้นะคะคอนโซลตัวนี้นะคะถ้ามีเด็กตัวเล็กๆสามารถนั่งได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลก็จะเป็นครอบ power อยู่นะคะ power 2 ตัวอยู่ด้านหลังอยู่ด้านในของคอนโซลนะคะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้วนะคะ มีลำโพงกลางลำโพงแหลมนะคะเพื่อเพิ่ม ระบบเสียง ให้คมชัดมากขึ้นนะคะเพิ่มระบบเสียงนะคะให้คมชัดค่ะ พื้นนะคะเราปูพื้นใหม่ทั้งคันนะคะ ด้านข้างก็จะปลูกหนัง รอบคันค่ะ เบาะนะคะเป็นเบาะ VIP 9 ที่นั่งตัวใหญ่นะคะไซส์ใหญ่นั่งสบายค่ะ3 แถว 9 ที่นั่งนะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับใช้ในครอบครัวหรือว่าเป็นรับงานทัวร์นะคะนั่งสบายค่ะ ไปไกลๆนะคะนั่งสบายมาก ระบบหลังคานะคะเป็น VIP ใหม่นะคะแต่งหลังคา VIP ใหม่ อันนี้จะเป็นลายนาฬิกาค่ะ ระบบไฟนี้ก็สวยงามมากนะคะ เปลี่ยนสีได้นะคะเปลี่ยนสีได้ ส่วนออปชันนะคะ ออปชันเราลงเป็นแม็กขอบ 18 ยางใหม่นะคะ แม็กขอบ 18 ยางใหม่ พร้อมกับสเกิร์ต นะคะพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันค่ะ ใส่สเกิร์ตรอบคันให้แล้วนะคะ ค่ะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก 10 นิ้วนะคะมีตีครอบตัวลำโพงซ้ายขวาแล้วนะคะ ตีครอบตู้ซับนะคะ แอร์นะคะเป็นระบบแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งหมดเลยนะคะเราลงเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะการแต่งภายในทั้งหมดนี้นะคะ เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ งามนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะสามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้ได้ที่ใต้คลิปนะคะตีจะมีลงรายละเอียดไว้ทุกอย่างแล้วนะคะว่าราคาเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะคะแล้วก็ข้อมูลการติดต่อนะคะ ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากคุยหรือปรึกษาเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานต่างๆนะคะคลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัตินะคะหรือว่าติดต่อตามเบอร์โทรที่ลงไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ การใช้งานอยู่ที่นะคะ นี่เลยนะคะ 140,000 กิโลนะคะ 140,000 กิโล ค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ตามข้อมูลที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ